โอเคย่าสวัสดีครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมที่เป็น FC ตัวน้อยๆของผมนะครับผมก็นั่นแหละครับซึ่งคลิปที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ live stream สดอันนี้เลยครับผมกำลังขึ้นให้ติ้งดึงนั่นแหละครับก็เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าผมนั้นเล่นแบบโอ้โหผมรู้สึกว่าผมเล่นเก่งเลยมี skin ปืนใหม่แล้วรู้สึกทำให้เล่นเก่งประมาณ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ก็นั่นแหละครับผมถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมและที่สำคัญเกมนี้มีคนออกด้วยนะครับผมก็คือ4-5 แล้วสกอร์เราโคตรขาด แบบโดนนำแบบโดนนำสุดๆอ่ะ แล้วเราจะพลิกกลับมาได้ไหมเชิญรับชมรับฟังในคลิปกันได้เลยครับผม Let's go bro
ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบนะครับผม เกมนี้จะเป็นเกมที่ผมนั้นจะเอา 93 ให้กลายเป็น 12-9 นะครับผม
มาแล้ว
อุ้ยมันเจ็บมากเลยนะโคบอ่ะ
ไม่มีใครเห็นผมไม่มีใครเห็นผม
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายโคบอยู่ซ้าย
เนียนมากเนียนมากเนียนมาก อุ้ยไม่ อย่าสโมกสิ
ช่วยด้วย ฮิวให้หน่อยฮิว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 
ผมกำลังเนียน
ผมฮิวผมฮิว
ใจเย็นพี่
สแกนอีก
ไม่มีใครเห็นผม
3
เนียน
2
เห็นผม
มันยังอยู่ที่เดิม ที่เดิมเลย สวยครับ ไปตามพี่น้องสู้
One enemy remaining. Flawless.
ๆโอ้ยสวยครับ เอาเว้ย93 93เว้ย93สู้ๆครับโหดูฉันยิงไปดิ ฉันยิงโดนเลน่าฉันยิงโดนเสกฉันยิงโดนโคบ
มาจริงมาจริงมาจริง
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
line up โคตรโหด ทำไมเน็ตผมมันข้อจัง
อุ้ยเลสเลสไอ้เลสทำแล้วเนี่ย ไปด้วย ออกไปก่อน เออจะเจ็บ
Spike planted.
เลสอยู่ด้านล่างเลสอยู่ด้านล่าง น้อง อะไรอ่ะ โอ้จะตายแล้วกู ถ้าพี่ตายฝากปืนพี่ด้วย
เดี๋ยวผมรอเจ็บแล้ว
One enemy remaining.
สวยโซว่าเดียวฮิว
ผมบีบใส่ด้วย
เอาทำไมน้องตายอ่ะ
เอาปืนเอ้ยไม่ได้ปืนฟรีวะ
We cannot let them unweave our world.
ดีนะมันไม่ยิงพี่มันยิงเรา
I'm not tired.
เมื่อกี้เลือดพี่เหลือ50
เลือดผมเหลือ70
พี่ไปโดนไอ้ระเบิดกับไอ้รถถังมันดิ เอาเว้ย เราไหวเว้ยทุกคน ขอแค่เรามีความเชื่อมั่น เราจะพลิกนรกอีกครั้ง แล้วทำไมทีมเราจนยังเนี่ย ไม่ซื้อปืนเหรอ
ไม่ได้ มันมามันมา
กูตายแม่มันเดินตาม มันเดินตาม มันเดินตาม
No chance.
ตรง market จัดเลยน้องอย่าไปชัวร์เซนในซ้ายสองตัวในซ้ายสองตัว
Last player
วาย
โอ้ไม่ไหววะไม่ไหววะ
standing.
เก็บหมดเก็บหมดเลือด25ก็ไหว โอเคไม่ไหวแล้ว
เออเก็บหมดพี่โหด
Sheriff หน่อย Sheriff หน่อย
พี่แมนพี่แมนพี่แมน
ฮะ
พี่เป็น skin กูตรงนี้แล้วพี่โหดอะ
มันแล้วแต่วันมันก็แล้วแต่วันพี่หรือเปล่า
<laughs> โหดอย่างนี้โหดขึ้นนะ
มันเมาแปลก
โอเค ว่าจะเปลี่ยนแผน หลบเลย
ๆเปิดครับ ใครเป็นตัวเอ้ยข้างในมาน้อง
พี่
พี่บีมเก็บปืนได้นะครับ เห็นปืนตรงซอกวอลตรงนั้นไหมครับ
ระวังมาหลังนะ สวยครับ
อู้แทบยังโหด
มีปืนมันนะ น่าจะมาตัวเดียว
แทบหมด เศษเลิกตำราไหนวะเนี่ย
เศษเอาอะไรมา เอาอะไรวะ
For you.
บูลด็อก
One enemy remaining.
ขวาสแปมไปน้องสู้ๆเออนั่นแหละ เฮ้ยมันรอดได้ไง
หยิบรีเวอร์ให้หน่อยครับหยิบรีเวอร์มาให้หน่อยครับ
เริ่มปวดหัวแล้วคนเริ่มจับไม่ไหวแล้ว
เอ้าสแกนผิด
โอ้นายสื่อ เฮ้ยเศษมันอยู่ไกลแล้วว่ะ
Spike down A.
มันเศษมันชอบเลิก
เอ้ย เอาว่ะเอาว่ะโหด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 
เศษตำรานี้เขาชอบเลิก
ในเวลาที่พี่จะไปเลือกหลังแล้วมาพี่เป็นไอ้เลือกละมา สวัสดีครับน้อง
มันไม่ชื่อ
One enemy remaining.
ชิงร้อยชิงล้านชิงร้อยชิงล้าน
หายตัวนี้น่าจะเลิก อุ้ยเลิกจริงไอ้หมอนี่เลิกจริง
เริ่มแบบ เริ่ม
มันเลิกยังไงวะมันน่าจะอยู่ AB ปะเนี่ย
เลิกตำราแบบหมุน นั่นไงเลิกเหมือนกัน
ว่ายมาจริง ไปน้องแปดละ
Feeling sight.
เต้อะไร
ครับ
เต้กูเราเรียก
เต้อยู่ปะเนี่ยน้องทำไมอยู่เงียบวะ น้อง
The enemy only looks composed.
เอ้ยทำไมเงียบวะชิบหายละชิหายเลี้ยวเปิดโปรเลยนะบิมสโตนสู้ๆเอาแม่งไปจริงไหมเฮ้ยเอ้ยกูว่าแล้วทำไมเล่นกูถึงแค่3
เอ๊ะ
ทุ่มเฮีย4 ทุ่มเล่นกูไม่ได้นี่เอง เฮ้ยพี่กำลังไปเจน
โดนไหม
กำลังไปฝากดูกลางด้วยครับ มันมุกแล้วว่ะมุกแล้วนะ
Cutting their vision.
ยิงใครยิงแล้ว ยังไม่เข้าเหรอระวังกลางด้วยเด้อ โอ้เหมือนเสียวกลางเลยวะ มันมาบีมันมาบีมันมาบีช่วยหน่อย แม่ง3 3 3 3สู้ๆ เฮ้ยสวยโดน
Planted.
อีกนัดหนึ่งน้อง สวยครับเฮ้ยหลังมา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 
One enemy remaining.
สองตัวสองตัวสองตัว
สวยครับ รีตัวนึงได้ไหมอ่ะโน้ตน้องโน้ตน้องโน้ตต้องอันนี้แหละน้องน้องสไปกูหนึ่ง อย่าชุบ อะไรอ่ะ มันเปลี่ยนปืน
พี่ผมยิงกระสุนหมดพอดี
มันเปลี่ยนปืน
ผมยิงกระสุนหมด
มันเปลี่ยนปืนนี่มันไม่มั่นใจในฝีมือมันนี่แหกตำราเว้ยแหกตำราสู้เลสไม่ได้ว่ะไม่น่าซูมเลย ช็อตเมื่อกี้ไม่น่าซูมเลย ถ้าซูมไปผม
เต้ไม่อยู่แล้วชิบหาย
You're nothing.
เอาว่ะ
เอาสแกนผิด
เขาเอาคืนให้ช็อตนี้ว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ
You will not kill my ally.
อุ้ยน้องมันเศษมันอันนี้ว่ะ มันวอลแล้วมันก็นี้ว่ะ เดี๋ยวเข้ากลางไปละ อ๋อเสียงตีเพื่อน
Fire in the hole!
เฮ้ยมันเดินเข้าไปแล้วระวัง
มันมาแล้ว
Still in sight.
อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา
Spike planted.
Still in sight.
Opponent.
One enemy remaining.
ไว้เฮียกูสแกนโดนไว้งู ผมสแกนโดนเนี่ยพี่
เก่งมาก
ตรง ผมยืนตรงนู้นแล้วมันเด้งมาตรงนี้มั้ง
Did you really expect that to work?
เก่งมากครับทุกคนเราทำดีมาก ไม่ทันแล้วมั้งเฮ้ยขวามาช่วยด้วย
Parasite.
ยังซ้ำ
Cutting their vision.
พี่
ครับ
สวย
One enemy remaining.
สวย
Still in sight.
Flawless.
ว้าวฟอร์เรส
เอ้ยพี่ชาย โอ้พี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยพี่ชาย
ว้าวฟอร์เรส ครับ
เฮ้ยเฮียมันแท็บโหดเกินมันแท็บอะ
ไม่มานะที่เดิมเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กำลังเปลี่ยนปืน น่าจะโรเทตไปแล้ว
โรเทตโรเทตบิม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 ดู
คิดว่า
เลือกฟังเลือกฟังดูเอนะ
10เข้าแล้วทุกคน ว้ายมันยังไม่ไปมันอยู่ที่กลับมาด่วนเลยน้อง กำแพงแตกแล้วน้องเร็วๆ
ซับซ้อน
อย่าตกใจหมด มันลอยหน้า site อ่ะ เอาสวยครับสู้ๆนะ
10 seconds left.
120 โซว่า120
One enemy remaining.
โหแพ้แล้วมาไปแพ้แล้ว ทันมั้ง ไม่ทัน สวย
โอ้แต่ว่าเปิดโปรได้สวยมาก
ผมสแกน
มันเข้าเร็วเลยนะคิดว่าน่าเข้าเร็วนะ
สแกนไม่มีแล้วพี่
กลางมา ครับ
เออโดนมันแดบฮิชุบผมหน่อยฮะชุบผมหน่อย ไม่มี
รู้สึกครับไอ้โค้ชอยู่กลางใช่ปะโค้ชอยู่กลางใช่ปะ
ผมอยู่ข้าง ใช่มั้งใช่พี่ใช่เพราะว่ามันยิงผมอะ
อยู่แถวฐานอะ
You will not kill my allies!
พี่เลิกพี่เลิกพี่เลิก พี่เลิกนะพี่เลิกนะ
Spike down B. One enemy remaining.
โอ้เหี้ย
ไปแล้วผีผมเป็นผีเออสวยครับ3 จะ 2 3 ชั่วโมงแล้วอีกนาทีเดียว3 ชั่วโมงทุกคนมาเว้ยสู้ๆครับทุกคนเราเป็นกำลังใจให้ มันสโมกกลางว่ะแสดงว่ามากลางแน่เลยว่ะ ตายไปหนึ่งน้องตามพี่มาเลยน้องเร็ว
มันปลาแล้ว
Cutting their vision.
มีตัวหนึ่งมี
Cutting their vision.
ผมว่ามีตัวหนึ่ง
เอาไว้2-2สู้ๆครับน้อง พี่ให้น้องเป็น MVP ครับ น้องบิมสโตนสู้ๆครับน้อง
เข้าเลยเข้าเลย
น่าจะยังอยู่หน้าไซนะ เอาโดนมาเช็คละ สวย
One enemy remaining.
ขวาปะ
Scanning ahead. There they are.
อยู่ไกลอยู่ไกล
เอา
สู้ๆไม่มีอะไรที่เราทำไม่สามารถทำได้ตายโอ้โอ้น้องน้องโดนทำพี่เสี่ยวมากเลยเนี่ยพี่ออกไปเจอเลย
อ่ะ3 2 1
ฮ่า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 ไอเต้ไปแล้ว ไปแล้วทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะครับผม2 ทุ่มเอ้ยไม่ใช่ตอนเช้าๆอาจจะมาแต่ไม่มาหรอกเพราะว่าไปทำงานนั่นแหละครับบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ฮะบ๊ายบายครับใช่แล้ว43แล้วครับกลับมาอยู่ที่เดิมแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไปแล้วทุกคนสำหรับใครที่ดูคลิปจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม อย่าลืมกดว่าก่อนแม่ครับไปแล้วจ้าบ๊ายบายฝันดีนะครับฝันดีครับไปแล้ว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 เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยปวดแขนมากเลยดูสิแขนลอยหมดแล้วเนี่ย ของนี้แก้ป่อง